สวัสดีครับเพื่อนๆผมแจ็คจากร้าน TC Computer นะครับวันนี้มาแนะนำสเปคสีขาวสวยๆแบบนี้นะครับก็แรงมากๆเลยนะครับก็ใส่ชุดน้ำสามตอนนะครับแล้วก็การ์ดจอเต็มๆแบบนี้นะครับสีขาวสวยๆแบบนี้นะครับก็อยู่ในงบที่ผมมองว่าคุ้มค่ากับราคานะครับเพราะว่าทุกอย่างเป็นสินค้ามือหนึ่งทุกชิ้นนะครับแล้วก็สเปคจัดเต็มนะครับถึงจะไม่ได้ถึง ไอ เจ็ด นะครับแต่ผมมองว่าแค่นี้ก็ stream เกมเล่นเกมทั่วไปนะครับตัดต่อทุกอย่างคือจบแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับเป็น CPU นะครับ ไอ ห้า นะครับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับตัวนี้นะครับเป็น CPU ที่แรงนะครับก็แรงคือสามารถจับคู่กับ ตัวไหนก็คือจบเลยนะครับผมมองนะตัวนี้ค่อนข้างจะแรงมากๆนะครับ ไอ ห้า ตัวนี้นะครับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับก็ สามารถ โอ ซี Overclock ได้นะครับบอร์ดใช้เป็น แซด หกเก้าศูนย์ นะครับก็ลูกค้าสามารถเอาไปใส่เป็น ไอ เจ็ด ไอ เก้า ได้อีกในอนาคตนะครับจะไป โอ ซี จะไป Overclock กันเนี่ยได้เต็มที่เลยนะครับแต่อันนี้คือเราทำแบบแค่ เอ็กซ์ เอ็ม พี เดิมๆไว้นะครับให้ลูกค้านะครับโอเคนะครับต่อมานะครับเป็นเมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดนะครับมันใหญ่ไปไหมนี่ครับเป็นเมนบอร์ดนะครับอ่าโอเคใหญ่มากนะครับ แซด หกเก้าศูนย์ ตัวนี้นะครับก็รับรองนะครับว่าเพื่อนๆคนไหนเห็นก็ต้องชอบนะครับเพราะว่ามันเป็นสีขาวนะครับแล้วก็มีไฟนะครับใส่ เอ็ม ดอท ทู ได้สองช่องเลยนะครับสามช่องนะครับหนึ่ง สอง สามเลยนะครับประมาณสามช่องได้เลยนะครับแล้วก็เป็นบอร์ดเต็มนะครับสวยมากนะครับก็คือแบบทุกอย่างคือออกมาคือดูสวยมากๆนะครับเข้ากับเคสเข้ากับทุกอย่างนะครับถ้าใครทำสายขาวนะผมแนะนำเลยตัวนี้นะครับ แซด หกเก้าศูนย์ Steel Legend นะครับผมโอเคครับต่อมานะครับ อันนี้ก็คือหล่อไม่แพ้กันนะครับเป็นแรม Dominator นะครับ Platinum อาร์ จี บี นะครับตัวนี้เป็นประกัน Lifetime นะครับของ Corsair นะแต่ตอนนี้ผมมองว่าหายากมากๆแล้วนะครับผมก็อันนี้ลูกค้าเขา fix มานะครับกว่าจะหาได้นะครับตัวนี้ค่อนข้างจะยากแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าทาง Corsair เลิกผลิตหรือเปล่านะครับตัวนี้ผมก็ไปจับหามาให้ลูกค้านะครับ หายากมากๆเหมือนกันนะครับก็สามารถปรับไฟได้นะครับเป็นไฟน้ำตกเป็นคือแบบ อาร์ จี บี ยังไงก็คือแบบสวยนะครับ Dominator ตัวนี้เป็นตัว top top เลย น่าจะเป็นตัวท็อปที่สุดในวงการแล้วแหละ ก็จะเป็นคู่แข่งกับตัว G-Skill ตัวที่มันเป็นพวก Trident สีทองสีแพลตินัมอะครับประมาณนั้นนะครับก็ผมมองว่าตัวนี้ค่อนข้างจะสวยมากๆนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจก็ลองไปลองหาดูกันได้นะครับก็ราคาค่อนข้างจะสูงเอาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะโอเคนะครับต่อมานะครับเป็นการ์ดจอนะครับ การ์ดจอเป็น rtx นะครับ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับของ Vision นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ เอ่อจะว่าแรงก็แรงมากๆนะครับ แต่ได้ยินข่าวว่ามันร้อนนะครับมันอาจจะร้อนกว่าตัว Aorus อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตัว heat pipe มันอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่านะครับ ก็แต่มัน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 เป็นสีขาวไง ก็คือเราก็เลยเลือกนะครับ มันเป็นตัวนี้นะครับ ก็เป็น Vision นะครับ เพราะลูกค้าเอาไปเล่นเกมนะครับ ไม่ได้เอาไปขุด ไม่ได้เอาไปอะไรทำอะไรอย่างนั้นนะครับ ผมมองว่าตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าเป็นสีขาวนะครับ แต่อาจจะติดแถบม่วงมานิดหน่อยนะครับ มันก็โอเคนะครับ ผมมองว่ามันก็ตัดกันดีสวยดีนะครับ อยู่ในเกณฑ์สีขาวที่สวยมากๆนะครับสำหรับตัว rtx สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ตัวนี้นะครับ เป็นตัว Gigabyte Vision นะครับผม เพื่อนๆคนไหนชอบก็ติดต่อเราได้นะ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ เราใช้ M.two นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น WD Black นะครับ เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ ตัว เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ ตัวนี้นะครับ เป็น WD Black ห้าร้อย กิกนะครับ เป็นตัว Gen สี่ นะ read น่าอยู่ประมาณสัก ห้าพัน นะครับ ลองจาก WD Black นะ Aorus มานิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้แหละนะ ผมมองนะ ผมก็จำไม่ค่อยได้ฮะน่าใช่แล้วครับ ก็คือ read write อยู่ประมาณสัก ห้าพัน นะครับ ช่วง ห้าพัน นะครับ ประกันยาวๆนะครับ ตัวนี้ ก็ประกันอยู่ที่ประมาณสัก ห้า ปีนะครับ โห คุ้มนะครับ ตัวนี้ WD Black ลองจาก WD Black ตัวที่ผมบอกเนี่ยคือลองจาก WD Black ตัว read เจ็ดพัน มานะครับ <laughs> ผมพูดผิดตอนแรก โอเคครับ ก็ตัวนี้รับประกันนะครับว่าแรงแน่นอนนะครับสำหรับคนที่หาอยู่นะครับ บางคนอาจจะไปติดที่ซัมซุงนะครับ ผมมองว่าใช้ WD Black บ้างก็ดีนะครับ มันแรงเหมือนกัน โอเคนะครับ <coughs> ต่อมานะครับ เป็น power นะครับ power นะครับ เราใช้เป็น Thermaltake นะครับ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ Gold นะครับ ตัวนี้เป็นตัว จี เอฟ นะครับ ไม่ใช่ จี เอฟ วัน นะ ตัวนี้เป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรอะในสายขุดเขาชอบกันละมั้ง ตัวที่หายากเหมือนกันนะ มันชอบของขาดเมื่อก่อนนะครับ ตัว จี เอฟ เนี่ยครับ มันก็เป็นของสายขุดที่เขานิยมกัน แต่คือเราเอามาใช้กับคอมเนี่ย คือมันดีมากๆนะครับ ถ้าสายขุดนิยมเนี่ยคือการันตีว่าคอมเราก็พังยากมากๆแน่นอนนะครับ เพราะว่าใช้ในวงการขุดยังไม่มีปัญหาเลยนะครับ ก็ผมมองว่าเป็น full modular ด้วยนะครับ ก็ถอดสายได้ทุกอย่างนะครับ ก็สวยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ดูด้วยนะครับ ก็สวยมากๆนะครับ ตัวนี้ แปดสิบ พัทโกด้วยนะครับ ก็คือจ่ายไฟแรงๆนะครับ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นี่ใส่ได้ยัง สามศูนย์เก้าศูนย์ เลยมั้งเนี่ยนะครับ หรือจะใส่พันวัตต์เพิ่มเอาก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ได้อีกยาวนะครับผม โอเคครับ ต่อมานะครับ โอเค อันนี้ผมให้ดูพัดลมนะครับ ก็พัดลมของ Cooler Master นะครับ ตัวนี้เป็นของ Second Four นะครับ ก็เป็นสามตัวหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่นะครับ เป็นสามตัวหลังนี้นะครับ ให้มานะครับ เพราะว่าต่อชุดน้ำนะครับ ก็สิงกันเลยนะครับ สวยมากๆนะครับ สามารถปรับไฟได้แบบทุกอย่างนะครับ ภายในแบบชุดน้ำอันนี้คือไล่เรียงกันมานะ แต่แรมผมไม่ได้ปรับนะ ให้มันตัดไว้นิดนึงนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ตัวนี้ก็อยู่พันกว่าบาทนะครับ ผมมองว่าใช้บ่อยนะครับ สีขาวก็สวยจริงๆนะครับ ไม่ต้องไปจับตัวขนาดตัวละพันห้าพันหนึ่งก็ได้นะครับ ผมมองว่าแค่สามตัวเนี่ยที่มันจับคู่กันเป็น อาร์ จี บี อย่างนี้ก็สวยมากๆแล้วนะครับ โอเค ส่วนชุดน้ำนะครับชุดน้ำ ตั้งอย่างนี้ด้วย insert ป่ะโอเคนี่นะครับชุดน้ำนะก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีตัวปรับไฟให้นะครับมีตัวต่อต่อมาให้เลยนะครับแบบเขาเตรียมพร้อมมาให้หมดแล้วนะครับตัวนี้ก็ชุดน้ำนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับชุดน้ำนี่นะครับเมื่อกี้จิ้มผิดนะโทษทีชุดน้ำอยู่ข้างหน้านะครับอ่าชุดน้ำสามตอนอยู่ข้างหน้านะครับก็ใส่ได้พอดีกับเคส สี่พัน ดี ตัวนี้นะครับก็หล่อๆแรงๆแบบนี้นะครับ ก็ลองกันดูนะครับผมมองว่าเย็นนะราคาอยู่ประมาณสัก สามสี่พันไม่เกินนี้หรอกครับนะราคาสามสี่พันนะครับแต่สวยมากๆนะครับเป็นสีขาวทั้งเซ็ตเลยนะครับก็ แต่ก็เขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ก็มีไฟนะครับ เนี่ยครับ มีไฟเหมือนกันนะครับแสดงวิ่งวิ่งอยู่อย่างนี้ครับแต่คือมันต้องไปปรับในคอมนะโอเคนะครับ ส่วนตัวเคสนะครับ ตัวเคสตัวนี้ก็อย่างที่ผมเคยทำนะผมเคยทำบ่อยมากๆนะครับสำหรับร้าน TC Computer นะครับก็ทำเคสตัวนี้บ่อยมากๆเลยนะครับลูกค้ามาหน้าร้านนะครับไม่ว่าจะทำสีดำสีขาวหรือว่าจะทำตัวตะแกรงหน้าเป็น Air โฟร์ นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่ากว่าตัว Air โฟร์ นะครับเพราะตัว Air โฟร์ ตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวใหม่กว่าตัวนี้นะครับ แต่ผมว่าสำหรับตัวผมนะอันนี้ความรู้สึกผมผมมองว่า ตัวธรรมดาค่อนข้างจะสวยกว่า Air โฟร์ นะครับเพราะว่ามันไม่มีตะแกรงหน้าผมว่าอาจจะไม่ชอบรูนะครับแต่ถ้าใครชอบก็ แล้วแต่ลูกค้าทุกๆคนนะครับก็อันนี้ความคิดความคิดส่วนตัวของผมนะครับก็มองว่าดีนะครับเคสตัวนี้ใหญ่นะครับชุดน้ำสามตอนสบายนะครับติดพัดลมได้เยอะนะครับได้ประมาณหกตัวนะครับก็ หน้าหน้าสามหลังสามนะครับเอ๊ะหลังหนึ่งบนสองนะครับก็ครบประมาณหกตัวนะครับเย็นนะครับก็ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับสำหรับคนที่เอาไปใช้ในห้องที่เป็นพัดลมห้องแอร์นะครับได้สบายๆแน่นอนนะครับก็ขอบคุณมากนะครับก็ฝากร้าน TC Computer ไว้ด้วยนะครับมีทั้งระบบปลายทางนะครับมีทั้ง TikTok นะครับมีทั้ง เฟซบุ๊กนะครับให้ทุกค้าลูกค้าทุกทุกคนติดตามกันได้นะครับก็ขอบคุณกันมากที่แบบทักเข้ามาหากันนะครับก็ตอนนี้เราก็ มีบริการทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านมาซ่อมหน้าร้านนะครับหรือว่าจะติดต่อผ่านทาง TikTok มานะครับแล้วก็ทางเฟซมา ไอ จี แล้วก็มีนะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับก็ ขอบคุณมากนะครับก็ลืมบอกงบไปนะครับเครื่องนี้นะครับงบประมาณ หกหมื่น นะครับก็ไซแรม Dominator อย่างนี้นะครับก็ตอนนี้การ์ดจอก็ตกลงแล้วแหละแต่จะตกอยู่ในมือสองนะครับแต่ผมมองว่ามือหนึ่งเนี่ยยังราคา rate rate นี้อยู่นะครับก็ถ้าใครไหวนะครับก็แนะนำเลยนะครับเซ็ตขาวแบบนี้เราพร้อมบริการให้นะครับทักหาเราได้เสมอ